สารนั้นจะเป็นยังไงอะสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่ที่ผู้รับสารนั้นน่ะจะแปลไปในทางไหน เพราะสารบางสารน่ะคือผู้รับสารน่ะมันก็ไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรกันทุกคน คนที่ตั้งใจจะหาข้อมูลน่ะก็คือคนที่ยังไม่รู้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วสารสารหนึ่งอะถึงแม้ว่าจะเป็นสารที่แบบว่าบอกบอกไปในเรื่องเดียวกันน่ะแต่คนพูดอะเขาก็พูดความหมายแตกต่างกันความรู้สึกแตกต่างกันการขยายความหมายแตกต่างกันอยู่ดีสมมุติเราฟังเรื่องเนี่ยการตื่นรู้ใช่เปล่า คนแต่ละคนเขาก็จะแบบมาแชร์ประสบการณ์ไม่เหมือนกัน คำพูดเรื่องการตื่นรู้ก็อาจจะแบบมีบางประโยคที่คล้ายๆกัน แต่สุดท้ายอะคนที่สื่อสารน่ะก็คนละคนกัน เพราะฉะนั้นแล้วอะการที่แบบผู้รับสารนั่นแหละสำคัญที่สุด ไม่ว่าคุณน่ะ จะฟังแล้วแบบประมาณประมาณว่าสุดท้ายแล้วการรับสารแต่ละสารน่ะมันก็แบบว่า ไม่เหมือนกันอยู่ดีอะสมมุติคลิปคลิปหนึ่งคนฟังร้อยคนอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าทั้งร้อยคนนั้นน่ะมันก็แบบว่าไม่สามารถชี้ ได้รับจุดประสงค์ของคลิปนั้นน่ะ ไปในทางเดียวกันน่ะอืม อย่างยกตัวอย่างนะไม่ว่าจะเป็นการ์ตูน ซีรีส์ละครหนังข่าวสาร หรือคลิปอินฟลูทั้งหลายที่แบบว่าเอามาเผยแพร่ทางออนไลน์อะเนาะ คนทุกคนน่ะไม่สามารถมีความคิดเห็นไปในทางเดียวกันอย่างยกตัวอย่างก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นคลิปคลิปไหนอะดูตามคอมเมนต์น่ะเขาบางคนเขาก็จะแบบมีความคิดไปคนละอย่างคนละอย่างคนละอย่างกันน่ะเพราะฉะนั้นแล้วอะ นั่นแหละ สุดท้ายแล้วผู้รับสารน่ะเป็นคนที่แบบว่าต้องคิดพิจารณาวิเคราะห์มากที่สุด อืม เพราะว่าคนที่ทำคลิปอะเขาก็แบบมีหน้าที่ของเขาเนาะ หรือไม่ว่าจะเป็นหนังละครอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันสามารถไอ้นี่ไงรับสารโดยแบบที่แบบว่า ผู้รับสารน่ะ ผู้รับสารสามารถรับสารไปในทางไหนก็ได้อะอย่างเช่นสมมุติเราดูละครอย่างเงี้ย เราก็สามารถดูละครแล้วมาย้อนดูตัวเองได้อะมันถึงมีคำนี้ไงที่มันมีในเพลงเพลงหนึ่งอะเนาะจำไม่ได้แล้วว่าเพลงไหนเพราะฉะนั้นแล้วอะฉากบางฉากละครบางละครอะ เรื่องบางเรื่องอะ หรือหนังหรือการ์ตูนอะไรก็ได้เหอะมันมันต้องมันในนั้นน่ะมันมักจะมีฉากอะที่ทำให้เราได้ฉุกคิดแล้วสะท้อนกลับมามองที่ตัวเองเว้ยอันนี้คือเรื่องจริงเพราะฉะนั้นแล้วอะ อย่างเมื่อก่อนอย่างเงี้ยอย่างเราดูข่าวใช่เปล่าอย่างดูข่าวตอนที่แบบว่ายังแบบว่ายังไม่ได้แบบว่าไม่รู้ว่าเรื่องจิตวิญญาณคืออะไรแบบเนี้ยในข่าวอะบางทีแบบมีข่าวแบบว่า อืมแบบ นึกออกป่ะแบบมีข่าวอย่างข่าวดาราอย่างเงี้ยเออเราก็จะเอาอารมณ์ลงไป ใน เล่นกับข่าวนั้นอะทั้งๆที่แบบเอาตรงๆมันมันคือการเอาอารมณ์ของเราอะ ใส่ลงหรือเอาความคิดเออเอาความคิดคำพูดของผู้สื่อสารข่าวนั้นอะ มาเป็นอารมณ์ของเรา แต่ว่าในเมื่อเราแบบว่าเรียนรู้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บในระดับหนึ่งละเราก็แบบว่าไม่อยากไม่อยากเอาให้เพราะมันก็แบบว่าเหมือนเราก็ไปฟังมาเนาะว่าแบบ มันก็ทำให้แบบว่ามีอารมณ์ได้เหมือนกันแบบ ความคิดมันก็อะไรนะเผยแผ่พลังงานอะไรพลังงานลบอะไรแบบเนี้ยเราก็อยู่ในขั้นตอนที่แบบว่า พยายามแบบว่า ฝึกอยู่เนาะพอเรื่องบางเรื่องเอายอมรับเราก็เป็นมนุษย์เราก็แบบย่อมมีแบบอื้อหืออารมณ์อยู่ดีอย่างอย่างโดยเฉพาะข่าวเนาะข่าวที่แบบว่า ที่แบบอืม ทำกันอะ แบบเนี้ย หรือแบบแม้กระทั่ง เด็ก อืมก็ประมาณนั้นนะ คือเป็นแบบว่าอย่างบางคนฟังข่าวใช่ป่ะสมมติ สมมติแบบว่าอ่ะดูเพจเพจหนึ่งก็ได้ดูเพจเพจหนึ่งแบบเป็นเพจขี้เมาเพจดาราขี้เมาคนดังอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ชอบใช้อักษรย่อใช่ป่ะเพื่อเลี่ยงการที่จะถูกฟ้อง คิดดูดิไปดูคอมเมนต์ดิ บางคนน่ะ ไอ้นี่อ่ะมันก็ไปต่างๆนานาสมมติดาราปึ๊บปึ๊บอ้าวก็มีคอมเมนต์มาละ ปึ๊บปึ๊บคนนี้หรือเปล่านะคนนี้หรือเปล่านะคนนี้หรือเปล่าคนนี้หรือเปล่านะแต่ประเด็นหลักอ่ะ คือไอ้ผู้ส่งสารนั่นแหละ แม่งชี้เป้า เออคือบอกตรงๆนะเว้ยเอาตรงๆเราก็แบบว่าแนวแนว เอาตรงๆเราก็มีปมแนวๆพวกเนี้ยแหละ อืมว่าว่ามันเราส่วนตัวเราอะไม่ชอบอืมเวลาแบบว่ามีอย่าง พวกเนี้ยเขามาชี้เป้าว่าเนี่ยจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด จึ๊ดจึ๊ดมันเหมือน เป็นการล่าแม่มดอะ ถึงแม้ว่าไอ้เป้านั้นน่ะที่เขาพูดถึงอะ มันจะดีหรือไม่ดีก็ตามอะเพราะเราก็ไม่รู้ไงว่าแม่มดอะ คำว่าแม่มดอะมันดีหรือไม่ดีที่แบบสมัยก่อนที่แบบว่าเขามีการล่าแม่มดกันอะ ใช่ปะล่ะ เขาอาจจะแบบว่าแม่มดคนนั้นอาจจะแค่ทำยาสมุนไพร อาจจะแบบว่าแต่ละ ประวัติพื้นที่มันก็ไม่เหมือนกันเนาะนี่มันก็เล่าไปถึงไหนแล้วนะอืมแต่มันก็เรื่องจริงอะเพราะว่า ไอ้การชี้เป้านั่นแหละคือแม่งน่ากลัวสุดละเพราะส่วนตัวเราอะเคยเจอกับตัว สองครั้งคือเราอะเป็นคนอยู่ในเหตุการณ์สองครั้งอะการที่แบบว่าคนคนหนึ่งอะ ที่ต้องถูกคนเป็นกลุ่มอะ มาชี้เป้าว่าไอ้คนเนี้ยเป็นยังไงเพียงแค่ เพียงแค่เพราะว่าคนเนี้ยกับคนเนี้ยแม่งไม่ถูกกัน แต่ไอคนเนี้ย มันดันมีกลุ่มพวกเยอะไงเป็นสิบคนอย่างเงี้ยและไอคนเนี้ยมีเพื่อนกี่คน สองสามคนเอาไม่เกินห้าคนด้วยซ้ำ อืม แต่คนเนี้ย ที่แม่งมีพวกเป็นสิบคนน่ะ แม่งก็ ลุมละ คือไอเนี้ยเหตุการณ์แบบเนี้ย เคยเจอมาสองครั้งละคือแบบว่าเราตั้งใจแล้วว่าว่าเราจะไม่ยุ่งไม่ยุ่งคือไม่ยุ่งคืออยากไม่ไม่อยากยุ่งกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้อีกแล้วไง อืม แต่พอเห็นเรื่องบางเรื่องอะ แล้วมันแบบว่าบางทีมันก็ทนไม่ไหว มันก็แบบว่าได้แต่ก็ยอมรับตรงๆว่าได้แค่พูด อืม ได้แค่พูดเท่านั้นแหละเพราะว่าเรื่องบางเรื่องอะชี้เป้าอะการชี้เป้าอะว่าคนเนี่ยแม่งเป็นอย่างเงี้ยไม่ว่าคนคนนั้นอะ จะ ถูกใจคุณหรือไม่ถูกใจคุณจะดีหรือไม่ดีก็ตาม แต่เราคิดแค่ว่า คนแต่ละคนน่ะมันเปลี่ยนกันได้ อืมเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็คือการได้รับโอกาสโอกาสหนึ่งแต่ประเด็นคนบางเพจบางเพจอย่างเงี้ยหรืออะไรบางอย่างอ่ะไปชี้เป้าว่าไอ้คนเนี้ย เป็นอย่างเงี้ย แล้วคิดดูดิคนที่ติดตามคนที่ชี้เป้าแม่งมีกี่คน แล้วคนรับสารน่ะอย่างกับที่เราบอกไปต้นคลิปเลย คือคนรับสารน่ะเขาไม่ได้โง่อะ เขาสามารถ <laughs> ไปสืบได้ว่าเฮ้ยคนนี้หรือเปล่าวะคนนั้นหรือเปล่าวะคนนั้นหรือเปล่าวะ อะไรประมาณนั้นน่ะ อืมสุดเราก็อยากมาพูดเนาะ สุดท้ายแล้วอะ <coughs> มันก็ขึ้นอยู่กับผู้รับสาร ว่ารับสารน่ะจะไปในทางไหน จะไปทางนั้นก็ได้ ทางที่คุณจะรับบท เออ เนาะ การที่คนจะรับบทร่วมด้วยก็ได้การที่คนจะรับบท คือเลือกอะสุดท้ายมันก็อยู่ที่การเลือกเองอะสารก็มีสารเดียวอะ อืมประมาณนั้นอะเนี่ยอย่างคลิปคลิปเราก็มีคลิปเดียว พูดคลิปคลิปในครั้งเดียวคนรับสารไม่ไม่เหมือนกันเลย จริงมั้ยล่ะ อันนี้ขอยกคำพูดของก๊อตก็ได้ ก๊อตอะก๊อตจิรายุอะที่เขาพูดว่าเราไม่สามารถตัดสินใครได้ภายในห้านาที มันก็คือเรื่องจริง คนเราเนี่ยเราเนี่ยเกิดมาสามสามปีไม่มีทางทำคลิปทั้ง ได้หมดทั้งสามสิบสามปีลงในช่องตัวเองอยู่แล้ว เพราะเราก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าช่องเราอะ ตั้งใจจะมาบ่นมาระบายโดยการแบบแชร์ประสบการณ์ตัวเองส่วนใหญ่ อืม ประมาณนั้น อืม